เพิ่งซื้อมือถือเครื่องใหม่มา ใครๆ ก็อยากมีแอปพลิเคชันดีๆ ไว้ใช้ ซึ่งวันนี้คริสซี่จะมาแนะนำวิธีการโหลดและ install แอปพลิเคชันจาก Play Store ค่ะ Play Store เนี่ยเรียกว่าเป็นคลังรวบรวมแอปพลิเคชันสำหรับ Android ซึ่งมีมากกว่า หนึ่ง ล้านแอปให้เลือก งั้นอย่ารอช้า เรามาเริ่มกันที่วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยค่ะ ถ้าคุณมี Google Account หรือ Gmail อยู่แล้ว ให้เลือกคำสั่งที่มีอยู่ แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถเข้าไปสมัครใหม่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ให้ใส่อีเมล address กับ password ของคุณลงไป และรอดำเนินการต่อค่ะ ขั้นตอนที่ สาม จะเป็นบริการของทาง Google ถ้าคุณต้องการสำรองข้อมูลของคุณก็กดลงไปแบบนี้ เวลาข้อมูลหรืออะไรหายไปก็สามารถกู้คืนได้ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าของ Play Store ซึ่งจะมีหมวดหมู่ของแอปพลิเคชันอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม อีบุ๊ก หรือภาพยนตร์ เมื่อเราเจอแอปที่ถูกใจแล้ว ให้เข้าไปในแอปนั้นเลือกคำสั่งติดตั้ง แล้วรอสักครู่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไงคะ แอปพลิเคชันที่เราโหลดมา คริสซี่บอกแล้วว่าไม่ยากจริงๆ ถ้าคุณชมคลิปนี้และอยากแสดงความคิดเห็น หรือมีข้อสงสัยอะไร อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook Samsung Mobile Thailand Fanpage นะคะ และตอนหน้าใครที่ติดตั้งแอปพลิเคชันมาแล้ว แต่อยากจะลบออกหรือผูกบัตรเครดิตไว้กับ Play Store แต่ต้องการยกเลิกต้องทำยังไง ติดตามต่อได้ในคลิปหน้านะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการตั้งค่าเครื่องครั้งแรก หรือ First Setup กันค่ะ Google Account คือแหล่งเก็บข้อมูลสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อ เพลง หนัง ปฏิทิน หรือตารางนัดหมาย ถ้าใครมี Google Account อยู่แล้ว ก็สามารถกดใช่แล้วล็อกอินได้เลย Samsung Account ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Google Account นั่นแหละค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นเป็น Account สำหรับข้อมูลเฉพาะตัวของ Samsung เช่น Samsung App S Note